ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับบรรยากาศสวยงามอย่างนี้ที่เคยเห็นกันก็จะเป็น งานกาชาดนะครับนี่คือซุ้มโคมไฟเฉลิมพระเกียรตินะครับผมสวยงามมากครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเจอกันที่สวนลุมนะครับงานกาชาดปี 67 ได้บุญได้กุศลนะครับและก็เที่ยวสนุกด้วยนะครับ 11 ถึง 22 ธันวานี้นะครับผม 12 วัน 12 คืนเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับซึ่งประชาชนสามารถเข้าได้ตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับผม วันสุดท้ายก็จะปิดเวลา 23 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนนะครับจัดเต็มกันเลยครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาติดตามนะครับผม นี่ครับคนมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้านะครับนี่คือบริเวณด้านนอกนะครับลาน พระบรมรูปรัชกาลที่ 6 นะครับผม นี่ครับแสงไฟสวยมากครับประดับประดานะครับปีนี้พิเศษเลยนะครับผม แล้วก็ได้เรียกว่าปูกระเบื้องแล้วก็เทพื้นใหม่นะครับเพื่อให้ประชาชนได้เดินอย่างสะดวกสบายนะครับ ครับที่เห็นด้านหน้าก็คือประตูทางเข้านะครับผม ประตูทางเข้าก็เข้าได้หลายทางนะครับ เข้าได้หลายทางนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับกำลังเดินเข้าแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยตรวจตาความปลอดภัยนะครับก็กรุณาอย่าพกสิ่งผิดกฎหมายมาแล้วกันนะครับผม นี่ครับผ่านประตูนะครับถ้ามีสิ่งผิดกฎหมายก็จะห้ามเข้านะครับผมโดนยึดอาวุธด้วยนะครับ นี่ก็มาถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆครับสวยงามนะครับประดับประดาไฟนะครับผมภายในก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายรูปแบบมีการออกร้านงานกาชาดและบูธกิจกรรมมากมายจากทุกภาคส่วนนะครับผมอาทิหน่วยงานภาครัฐองค์กรภาคธุรกิจเอกชนสถาบันการศึกษามูลนิธิสมาคมและสโมสรต่างๆครับผมรายได้ก็จะถวายกาชาดนะครับผม นี่ครับเพื่อช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับผม ชื่องานก็จะเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชา 72 พรรษาถวายพระพรนะครับครับนี่เดินเข้ามาในส่วนของร้านค้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเอกชนนะครับมาเปิดกันนะครับผม ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นแตงโมนะครับแตงโมปั่นนะครับผม เนื้อเน้นๆนะครับแล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับแก้วละ40 บาทนะครับผมคนแน่นมากครับยิ่งเดินยิ่งหิว <laughs> ยิ่งเดินยิ่งหิวนะครับของกินแต่ละร้านนะครับยั่วยวนใจมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะซื้อกลับบ้านนะครับหรือว่าทานที่นี่ก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นหมูสะเต๊ะเจ้าอร่อยนะครับ นี่ครับเรียกว่าสรรหาเน้นเจ้าที่มีคุณภาพมา ขายกับพี่น้องประชาชนนะครับผม นี่ครับพาเดินไปเรื่อยๆเลยครับผมพาเบียดคนไปเรื่อยๆนะครับผม กิจกรรมความบันเทิงก็มีหลายรูปแบบนะครับผมยกตัวอย่างที่บูธของกระทรวง การศึกษา และวิทยาศาสตร์และวิจัยนะครับผมมี โชว์นวัตกรรมหลากหลายหลากแนวแบบที่ไม่เคยเห็นในงานกาชาดมาก่อนนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นเรื่องของอาหารอยู่นะครับผมพาเดินลัดเลาะไปนะครับพาว่าเพื่อนๆอยากทานอะไรก็เรียกว่าเป็นแนวคิดนะครับผมอันนี้ด้านเมื่อสักครู่ก็จะเป็นเนื้อย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานปลากายนะครับแล้วก็ทอดมันนะครับผม นะครับชุดเล็ก50ชุดใหญ่100นะครับทอดมันนายเพชรนะครับผมมีชื่อมีเสียงนะครับ เรียกว่าแต่ละร้านนี่หยิบขายกันไม่ทันเลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นะครับผมข้าวมันไก่ขนมเค้กนะครับแล้วก็ขนมจีบซาลาเปานะครับมีทุกอย่างครับผมอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับ50 บาทนะครับผม อันนี้ก็ประชาชนนะครับรอรับเสด็จสมเด็จพระเทพท่านนะครับกำลังจะเสด็จมานะครับผมเป็นองค์ประธานนะครับ กาชาดไทยนะครับผม นี่ครับ คึกคักเลยครับเดี๋ยวสักครู่ผมหลังจากสมเด็จพระเทพท่านเสด็จนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะครับ พระเทพท่านเสด็จมาแล้วนะครับประชาชนก็รอรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นเลยครับทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญดังกึกก้องเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ผมก็ปิดเสียงไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะหนวกหูนะครับเพราะว่าเสียงในงานนี้ดังมากๆครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงขยายเสียงนะครับของแต่ละร้านค้านะครับผม นี่ครับ ท่านก็เป็นกันเองกับประชาชนนะครับ ตอนนี้ผมก็พาเดินเข้าไปใน บูธอาหารของ50เขตนะครับผม50เขตก็มา ขายสินค้าขายของกินให้กับประชาชนที่มาเที่ยวนะครับ ทางผู้จัดงานก็ได้เลือกสรรร้านที่อร่อยมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูย่างนะครับโหยตัวเบ้อเร่อเลยนะครับเพื่อนๆครับ หมูย่างนะครับแล้วก็แกงนะครับต่างๆนานานะครับ มีไก่กะทิด้วยนะครับร้านนี้นะครับไก่กะทิให้ชิมด้วยนะครับอันนี้เป็น กล้วยทอดนะครับกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดผมก็ได้ชิมมา1คำนะครับอร่อยนะครับอร่อย เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสจะมาซื้อนะครับ นี่ครับ ขาหมูแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น หมูย่างนะครับหมูย่างเนื้อย่างอะไรประมาณนี้นะครับข้าวขาหมูนี่ครับข้าวขาหมูนะครับข้าวขาหมูก็มีหลายร้านนะครับเพื่อนๆครับ มีหลายร้านเลยนะครับผม นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นแกงปักใต้อาหารปักใต้นะครับรสจัดจ้านนะครับเพื่อนๆครับน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับแล้วก็มีส่วนของผักนะครับนี่ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยานะครับผม ขนมจีนน้ำยานะครับ แล้วก็มียำนะครับทำกันใหม่ๆครับส่วนนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับน้ำจิ้มก็ดูแล้วนะครับแซ่บมากๆครับผม สำหรับงานกาชาดนะครับเดินทางไปยังไงนะครับเดินทางด้วยรถเมล์นะครับก็มีรถเมล์หลายสายนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ที่สะดวกที่สุดก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่า MRT นะครับผม แนะนำนะครับอย่าได้นำรถส่วนตัวไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะอาจจะไม่มีที่จอดนะครับ จริงๆแล้วในบริเวณรอบงานก็มีที่จอดประมาณ500 คันนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเป็น รถเก๋งนะครับจอดได้แต่ว่าอาจจะเต็มนะครับเพราะว่าคนมากันเยอะเลยนะครับ แนะนำให้มา BTS นะครับลงราชดำรินะครับแล้วก็ต่อรถมานะครับหรือว่าเดินมาก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้า MRT ก็มาลงที่สถานีสีลมหรือว่าลงที่สถานีสวนลุมนะครับจะเดินมาได้อย่างสะดวกเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือส่วนของขนมของว่างต่างๆนานานะครับผมข้าวเม่าทอดขนมสามเกลอนะครับที่เห็นอยู่นะครับผมนี่ครับสีสันน่าทานนะครับนี่ก็คือขนมเบื้องนะครับผมขนมเบื้องชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับไส้ทะลักเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับผม <laughs> บรรยากาศเรียกว่า1ปีมีครั้งเดียวนะครับเดือนธันวานะครับ ส่วนนี้ก็กระเพาะปลานะครับเมื่อสักครู่หนึ่งจะหมดแล้วนะครับต้องมาเติมแล้วนะครับแล้วก็ซ้ายมือเมื่อสักครู่ก็จะเป็นข้าวขาหมูนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่งต่างชาตินะครับมากันเยอะเลยนะครับผม ก็เป็นงานที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นงานที่ได้บุญได้กุศลนะครับมาสอยดาวมาซื้อสลากนะครับผม ซื้อสลากไปเสี่ยงโชคนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นร้านเป็ดย่างนะครับ นะครับ น่าจะไม่พอแล้วนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ยังหัวค่ำอยู่นะครับผมก็ลืมไปครับลืมซื้อขอซื้อซี่โครงเป็ดกลับบ้านนะครับผม <laughs> นะครับ โอ้ my god my god นะครับคนแน่นมากครับเพื่อนๆครับ ส่วนที่ผมเดินอยู่นี่คือบูธ50ร้าน50เขตนะครับ50เขตนะครับผมร้านดังๆของแต่ละเขตนะครับจะมาเปิดที่นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับเส้นหมี่เจนะครับมีซั่วนะครับผมมีซั่วเจและตามด้วยตรงนี้ก็จะเป็นทอดมันนะครับเป็นขนมนะครับปั้นขีบแล้วอันนี้ก็ปะจางนะครับกระเพาะปลานะครับลูกชุบนะครับผมชอบเมนูไหนมาเลือกซื้อกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเมี่ยงคำนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไม้ละ20 บาทแล้วก็เป็นแพ็คเป็นถุงก็ถุงละ100 บาทครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็ หอยจ้อนะครับผม นะครับชุดละ180 บาทนะครับผมอันนี้ปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะครับ ไม้ใหญ่นี่180นะครับผม โอ้โหกรอบอร่อยนะครับผมแล้วก็ส่วนของหนวดปลาหมึกก็ ถ้วยละ100 บาทนะครับผมถ้วยเล็กๆนะครับผม ขายดีครับขายดีตักกันไม่ทันเลยนะครับเพื่อนครับ นี่ครับถ้วยละ100 บาทนะครับผม เดินมาต่อนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วนะครับ ไส้อั่วเจ้านี้ก็ขายดีนะครับขายดีนะครับผมพ่อค้าใจดีด้วยนะครับผม ส่งนิ้วให้นะครับยิ้มให้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบูธนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมประดับประดาด้วยต้นไม้สีสดนะครับเป็นต้นจริงด้วยครับผมเข้ามา เห็นแล้วนะครับเป็นต้นจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มีน้องนักศึกษานะครับได้ขับกล่อมร้องเพลงให้ฟังนะครับผมและด้านในก็จะมีร้านค้านะครับผมร้านค้าขายอาหารต่างๆครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแหนมและหมูยอนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะเห็นกันทุกๆปีนะครับผมสำหรับร้านนี้นะครับ นี่ครับคนเดินกันเนืองแน่นเลยนะครับแต่ละจุดแต่ละที่นะครับผมแทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะครับ ผมก็พาเดินไปเรื่อยๆนะครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้เลยนะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับปิด 4 ทุ่มนะครับถ้าวันสุดท้ายก็จะปิดเที่ยงคืนนะครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ มาเสี่ยงดวงกันนะครับมาสอยดาวกันนะครับผม <laughs> นี่แต่ละบูธแต่ละ ร้านนะครับก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงนะครับและก็สมเด็จพระเทพนะครับผม อันนี้คือบูธของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ นี่ครับก็จะมีน้องๆดารานะครับแล้วก็นักศึกษานะครับ มาเรียกว่ามาประชาสัมพันธ์นะครับมาขายสลากนะครับแล้วก็มาขาย สอยดาวนะครับให้ประชาชนได้เข้ามาด้านในนะครับ อันนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ก็มีรางวัลมากมายครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลาแกะนะครับผม นี่ครับขายดีไม่ดีก็ดูจากก้างของปลานะครับผมเป็นปลานิลทอดนะครับกล่องใหญ่นี่60 บาทมีไข่ต้มด้วยนะครับส่วนซ้ายมือก็30 บาทนะครับผม แล้วก็มีพริกน้ำปลาให้นะครับอร่อยอร่อยนะครับผมนี่ครับปลาแกะทอดกรอบนะครับผมปลานิลครับแกะกันไม่ทันเลยขายกันไม่ทันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ <laughs> จะเป็นขนมนะครับผม นะครับกะละแม กะละแมมีหลายรสชาตินะครับแล้วก็มี หม้อแกงด้วยนะครับขนมหม้อแกงนะครับ เสียงก็จะแซ่บแบบนี้นะครับเลยมาก็จะเป็นบูธอีกแล้วนะครับบูธของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมด้านในก็จะขายอาหารและสินค้าของฝากนะครับมากมายครับผม นี่ครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีกาแฟนะครับกาแฟขนมเค้กขายนะครับผม เวลาเพื่อนๆหิวก็แวะซื้อกันได้ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี หนุ่มน้อยตกน้ำนะครับไม่ใช่สาวน้อยตกน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นหนุ่มน้อยตกน้ำก็คือเป็น นายตำรวจแท้ๆเลยนะครับมานั่งให้FC สาวๆมาปาลูกบอลนะครับให้ตกถังนะครับผมและตรงนี้ก็มีการแสดงโชว์ของน้องสุนัขตำรวจนะครับผม นะครับผม <laughs> เก่งมากๆเลยครับผมก็ยืนดูอยู่นานเลยนะครับ รางวัลก็คือขนมนะครับถ้าน้องทำได้ก็จะได้ขนมนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะให้เดินหน้าถอยหลังหมอบคานได้หมดเลยนะครับผม เก่งนะครับเก่งนะครับ แล้วก็ดมกลิ่นได้นะครับดมกลิ่นคนร้ายนะครับ นะ <laughs> นี่ครับให้หมอบแล้วหมอบแล้วนะครับ ลุกลุกต่อมาก็จะเป็น ซุ้มของกรุงเทพมหานครนะครับซุ้มของกรุงเทพมหานครก็จะมีเรือสุพรรณหงส์ด้วยนะครับนี่ครับเรือสุพรรณหงส์จำลองนะครับประดับประดาด้วย กล้วยไม้นะครับหลากสีนะครับสีสันสวยงามมากครับ แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่10ด้วยนะครับผม นี่ครับเพลิดเพลินนะครับเพื่อนๆเดินกันสนุกสนานเลยนะครับบรรยากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ กำลังดีครับ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนธันวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขาย สลากแล้วก็ขายสอยดาวนะครับ สลากแล้วก็สอยดาวนะครับ ใบละ25 บาทนะครับ4ใบร้อย นี่ครับเป็นบูธของทหารอากาศนะครับ นะครับแล้วก็มีรางวัลมากมายเลยครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มของแม่บ้านนะครับสมาคม แม่บ้านนะครับผมททบ 5นะครับสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีนางสาวไทยมาด้วยนะครับนางสาวไทยก็มาประมูลนะครับให้ประชาชนได้แข่งขันกันประมูลกระเป๋านะครับกระเป๋าผ้านะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่10 บาทขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วก็มีการช้อนไข่นำโชคด้วยนะครับสำหรับบูธของสมาคมแม่บ้าน นี่นะครับผมแม่บ้านทหารบกนะครับ นะครับสร้างสีสันนะครับในงานนะครับ <laughs> แข่งขันกันประมูลนะครับ ใครได้ก็เอาไปเลยนะครับนี่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากชมต้นไม้สวยๆก็แนะนำมากลางวันหรือตอนเย็นนะครับแต่ถ้ามากลางคืนก็จะเป็นแสงสีแบบนี้นะครับแสงสีและเสียงที่ดังนะครับผม ดังพอควรนะครับผมอันนี้ก็กรมการแพทย์ทหารบกนะครับผมก็จะขายพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจนะครับผมพวงละ50 บาทนะครับผม นี่ก็เป็นศิลปินดารานะครับผม แล้วก็จะมี คุณรัศมีแขก็มานะครับคุณรัศมีแขนะครับ นี่ครับคุณรัศมีแขนะครับผม สมาคมภริยาทหารเรือนะครับผม นะครับ นี่ครับ นะครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วไหมครับมีใครบ้างมีใครบ้างนะครับผู้จัดการคุณอ้ำนะครับผม ผู้จัดการคุณอ้ำพัชราภานะครับ คุณเอสุภชัยนะครับและก็ทีมงานนะครับดาราในสังกัดนะครับผมดาราเด็กๆนะครับผมนี่ครับใครเป็น FC ก็คงจะจำได้นะครับ มายืนให้ประชาชนได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาขายคูปองนะครับผม นะครับเรียกว่าสนุกสนานกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ รางวัลก็ออกกันทุกวันเลยนะครับผม ก่อนที่ผมจะ กลับบ้านก็ถ่ายวิวบริเวณรอบๆก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็สภากาชาดไทยนะครับผมแล้วก็ตึกใหม่ๆของโรงพยาบาลจุฬานะครับผม นี่ครับสวยมากเลยนะครับยามค่ำคืนนะครับประมาณสัก2 ทุ่มนะครับผม นี่ครับสวยนะครับ แล้วก็มีด้านนู้นก็จะมีรถห้องน้ำนะครับให้ประชาชนไปเข้าด้านนู้นได้นะครับห้องน้ำก็มีเยอะนะครับห้องน้ำของทางสวนสาธารณะก็มีนะครับไปเลือกเข้ากันเองนะครับผมนี่ครับไฟนะครับบริเวณทางเดินนะครับด้านข้างนี้นะครับ นี่ครับต้นไม้สวยๆนะครับถ้ามากลางวันนะครับก็จะชมต้นไม้นะครับ อย่าลืมเอาร่มมาด้วยนะครับอาจจะมีแดดนะครับช่วงกลางวันนะครับ งานกาชาดก็อย่าลืมนะครับมีทั้งหมด12 วัน 12 คืนนะครับตั้งแต่ 11 ธันวาถึง 22 ธันวานี้นะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวมาทำบุญกันนะครับ นี่ปิดท้ายด้วยร้านแตงโมนะครับน้ำแตงโมปั่นน้ำ มะพร้าวนะครับผม แล้วก็วิวต่างๆนะครับนี่ครับบูธต่างๆนะครับ นี่ครับผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เรียกว่าของกินเยอะนะครับไม่อดแน่ครับเพื่อนๆครับ นี่คือซุ้มโคมไฟเฉลิมพระเกียรตินะครับผม สวยงามนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับพระบรมฉายาลักษณ์ พระเทพนะครับผมพระเทพนะครับและนี่ขากลับผมก็กลับด้วย MRT นะครับคนแน่นเลยนะครับผมแน่น <laughs> แน่นทั้งขบวนเลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อม Channel ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับที่ไหนมีอะไรดีๆก็จะพยายามแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ